Agent Valerian, you'll be running solo.
I only work with my partner.
Hi.
We're a team. Let's go.
กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอเตรียมตัวแล้วก็ปูพื้นฐานก่อนดู Valerian and the City of a Thousand Planets episode ที่ สอง ครับสำหรับตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรื่องกันบ้าง Valerian หรือว่าชื่อจริงของเขาก็คือวาเลนตินทเวนนะครับ เขาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เกิดที่อัลฟาในปี สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เขาเป็นลูกชายของแซคและก็ซาร่าทเวนครับ เขาใช้ชีวิตวัยเด็กที่ส่วนต่อขยาย Freedom Star โดยมีแม่ทำงานเป็นผู้ช่วยอำนวยการให้กับเอ็กซิมัสมาติน ผู้เป็นตัวแทนของมนุษย์ในสภาอาวุโสในสภาสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กซี่ ทว่าพ่อของเขานั้นแทบไม่เคยอยู่บ้านเลยครับ นั่นก็เพราะว่าต้องออกไปทำภารกิจลับอยู่ตลอดเวลา เด็กชายจึงเติบโตมาเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ ซึ่งเธอพยายามใช้เวลาว่างกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้มาโดยตลอด เมื่ออายุ หก ขวบเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของวาเลนตินไปตลอดกาล โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ในขณะที่เขาติดตามเอ็กซิมัสมาตินไปในการเดินทางเพื่อเยี่ยมดาวโกเอรา ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของชนเผ่าบูลานบาทอร์ ชนเผ่าที่ต่อต้านโครงการสร้างอัลฟาสองอย่างหนัก ซาร่าทเวนเสียชีวิตลงจากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในยานคณะทูตบูลานบาทอร์ และนับตั้งแต่เสียแม่ไปผนวกกับการไม่มีพ่อคอยดูแลเพราะติดภารกิจ วาเลนตินจึงต้องถูกส่งตัวกลับไปยังโลกบริเวณทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเพื่อให้คุณย่าของเขาเป็นคนเลี้ยงดูต่อไป ทันทีที่เขามาถึงย่านชานเมืองหมักเซย วาเลนตินต้องอาศัยอยู่กับคุณย่าในอพาร์ตเมนต์ซอมซ่อ ซึ่งแม้จะมีเพื่อนบ้านหลายสัญชาติ แต่ว่าย่านนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเถื่อนถ้ำที่สุด เราเรียกที่นั่นว่าย่านเอเมอรัลด์ นอกจากนี้ที่นี่มีครอบครัวเอเลี่ยนอาศัยอยู่ด้วยครับ พวกเขาเดินทางมาโลกเพื่อหางานทำที่นี่ วาเลนตินผู้โดดเดี่ยวใช้เวลาไม่นานผูกมิตรกับเอเลี่ยนวัยเยาว์คนอื่นๆ พวกเขาชอบโดดเรียนไปเที่ยวเล่นมากกว่านั่งเรียนในห้อง ทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้ฉายาว่าเลสวาเลเรียน ซึ่งแปลว่าพวกไม่ได้เรื่องในภาษาฝรั่งเศสครับ วาเลนตินชอบชื่อนี้มากเลยเอามาแปลงเป็นชื่อจริงของตัวเองว่าวาเลเรียน ผู้ซึ่งกลายมาเป็นเด็กแสบข้างถนนที่กลายมาเป็นหัวโจกของกลุ่ม อีกทั้งเขามักจะพาตัวเองเข้าไปสู่สถานการณ์ยุ่งเหยิงและก็ต่อยตีเป็นประจำ ยังไงก็ตาม valerian นั้นรักคุณย่าของเขา ซึ่งคุณย่าอากัสที่แม้จะอายุเยอะแล้วแต่เธอก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อดูแลเด็กชายที่โตมาเหมือนเป็นลูกกำพร้า ในแต่ละปี valerian จะได้เจอพ่อของเขาปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งตอนที่พ่อเอาเงินมาให้ ช่วงเวลาที่พ่อมาเยี่ยมคือช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กชาย เขาตื่นเต้นไปกับเรื่องเล่าของพ่อที่ทำงานในหน่วยสืบราชการลับ ซึ่งมันทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้เขาเลิกใช้ชีวิตนอกกรอบแล้วก็ตัดสินใจเข้าโรงเรียนฝึกทหารมิเนวาอะคาเดมี่ โดยเขาสามารถสอบผ่านทุกวิชาแล้วก็ถูกคัดเลือกให้เข้ารับการศึกษาที่นี่ในที่สุด แต่เมื่อเขาคิดว่าเขาเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้แล้ว เขากลับต้องพบความจริงว่าพ่อของเขาไม่ได้เป็นสายลับแบบที่เขาเคยเชื่อมาตลอด แท้จริงพ่อของเขาไม่ได้มาที่โลกเพื่อเอาเงินมาให้ แต่ว่ามาเพื่อยืมเงินจากคุณย่าอากัสต่างหาก เธอต้องบอกความจริงกับเขาเมื่อ valerian มาขอให้ช่วยออกเงินค่าเล่าเรียนให้ความลับก็ได้เฉลยว่าแท้จริงแล้วแซคทเวนเป็นศิลปินไส้แห้งที่เที่ยวเดินทางจากดาวหนึ่งไปยังอีกดาวหนึ่งเพื่อต้มตุ๋นคน และใช้เงินสกปรกที่ได้มาไปกับการพนัน นั่นเป็นเหตุผลให้เขากลับมาบ้านเพื่อยืมเงินแม่จ่ายหนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อรู้ความจริง Valerian ไม่เคยให้อภัยพ่อของเขาที่หักหลังเขาแบบนั้นอีกเลย เขากลายเป็นคนเกลียดความหลอกลวงและก็รักความยุติธรรม นับตั้งแต่นั้นเขาตัดสินใจฝังวาเลนตินทเวนเพื่อเติบโตเป็น Valerian อย่างเต็มตัว ช่วงเวลาของ Valerian ที่สถาบันทหารเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิต นอกจากนี้เพื่อนซี้หลายคนจากเอเมอรัลก็สอบติดที่นี่มาด้วย และแม้จะมีปัญหาด้านพฤติกรรมและก็หัวขบถไปสักหน่อย Valerian ก็ไปได้สวยเลยทีเดียวครับ เขานั้นไม่ค่อยฟังคำสั่งอาจารย์ทว่าเขาก็กลับมีสัมผัสพิเศษในการวางแผนกลยุทธ์ และก็ทักษะการเป็นนักรบชั้นยอด กระทั่งจบการศึกษาโดยมีผลคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆของระดับชั้น ยังไงก็ตามเขากลับไม่ได้รับยศผู้พันเพราะว่าเป็นการลงโทษต่อความประพฤติของเขาในขณะเล่าเรียนนั่นเอง Valerian เข้าประจำการที่หน่วยทหารราบโดยทำงานกับวิศวกรทหารชาวไครโซกาที่มีชื่อว่าเพรกเตอร์ สิ่งมีชีวิตนอกโลกตนนี้ถ่ายทอดความรู้ด้านการทหารให้กับเขา มันจึงทำให้สำหรับ Valerian แล้วเพรกเตอร์เป็นเสมือนอาจารย์ที่เขาให้ความเคารพอย่างยิ่ง เพราะในที่สุดเขาก็พบคนที่คุ้มค่าที่จะยอมลดตัวเป็นลูกศิษย์แล้ว ต่อมาในวันเกิดปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของเขา เขาได้ออกปฏิบัติภารกิจภาคสนามครั้งแรกที่ดาวอาณานิคมเพกซ์ สามสิบเอ็ด เขาและทีมถูกมอบหมายให้ทำการเจรจาผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างมนุษย์ที่ถูกส่งไปตั้งรกรากสองกลุ่มที่กำลังวิวาทกันเรื่องสิทธิความเป็นเจ้าของพื้นที่ หน่วยของ Valerian ถูกซุ่มโจมตีโดยกลุ่มกบฏ ทหารทุกคนถูกจับไว้เป็นตัวประกัน ทว่าต้องขอบคุณคำสอนของเพรกเตอร์ทำให้ Valerian สามารถแหกคุกออกมาแล้วปล่อยเพื่อนคนอื่นออกมาได้ อีกทั้งเขายังสามารถติดต่อขอกำลังเสริมและเพื่อหาทางออกของปัญหาด้วยความสันติได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาได้รับการเชิดชูในฐานะวีรบุรุษ Valerian ได้เลื่อนขั้นเป็นทหารอากาศพิทักษ์กาแล็กซี่ซึ่งเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติ โดยได้รับการข้ามขั้นตอนปกติที่ต้องผ่านการเป็นทหารอากาศบนโลกมาก่อน ในเวลาเดียวกันนี้เองที่พ่อแท้ๆของเขาพยายามจะกลับมาเชื่อมสัมพันธ์กับเขาอีกครั้ง เพื่อหวังที่เขาจะได้มีที่ผลาญเงิน ทว่าวาเลเรียนได้ตัดขาดจากการติดต่อของเขาทั้งหมด ยังไงก็ตามช่วงเวลาที่เขารับใช้กองทัพอากาศดวงดาวนั้นค่อนข้างมีปัญหาครับ แม้ว่าผลงานภาคสนามของ Valerian จะยอดเยี่ยมแต่เขามักจะถูกรายงานว่าละเมิดคำสั่งอยู่บ่อยครั้งจากนั้นไม่นานคุณย่าของเขาได้เสียชีวิตลงในปี สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก และเพื่อเป็นการเคารพผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดคนหนึ่ง เขายอมโอนอ่อนต่อคำสั่งของผู้บัญชาการเพื่ออุทิศให้กับย่าของเขา Valerian ต้องการไต่เต้าให้สูงที่สุดในเส้นทางสายนี้ ด้วยความช่วยเหลือของเพรกเตอร์เพื่อนเก่าเขาสามารถทำตามคำสั่งของผู้บัญชาการแทบจะทุกตัวอักษร ทั้งผลงานและก็ความประพฤติของเขานั้นไร้ที่ติซึ่งเป้าหมายของ Valerian นั้นเขาต้องการย้ายไปอยู่กองพันท่องเวลาและอวกาศที่ถือเป็นสุดยอดหน่วยงานแห่งกองทัพมนุษยชาติ ซึ่งในตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ทว่าหลังจากถกเถียงกันอยู่นานในที่สุดคำขอของเขาก็ได้รับการอนุมัติ จากนั้นไม่นานชายหนุ่มก็พิสูจน์ว่าเขาเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่าของกองพัน แต่ไม่มีคู่หูคนไหนทนเขาได้นานถึงเดือน ยังไงก็ตามทุกอย่างได้เปลี่ยนไปเมื่อเขาถูกมอบหมายให้ทำงานกับลอเรรีน เขาประทับใจในสติปัญญาของหญิงสาวและความบู๊ของเธอ Valerian รู้สึกได้ว่าในที่สุดเขาก็เจอคนที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดของเขา ทั้งคู่กลายเป็นทีมที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในกองพันท่องอวกาศและเวลา ทั้งสองได้ปฏิบัติภารกิจ ยี่สิบเจ็ด ภารกิจในเวลา สอง ปี และก็มีอัตราความสำเร็จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเลยครับ ประวัติของพระเอกของเราก็จะประมาณนี้นะครับ โดย Valerian and the City of a Thousand Planets จะมีกำหนดเข้าฉายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงครับ ซึ่งผู้ที่จะมารับบท Valerian ก็คือเดนเดอฮาน โดยเขาได้ฝากผลงานไว้กับภาพยนตร์เรื่องเด่นๆ เช่น Chronicle The Amazing Spider-Man สอง และก็ Life ครับ โดยเฉพาะเรื่อง Chronicle นับเป็นเรื่องที่ผมชอบผลงานการแสดงของเขามากที่สุดเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปหาชมกันดูนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณผู้ชมชอบผลงานการแสดงของเดนเดอฮานเรื่องไหนมากที่สุด เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ